รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับซึ่งในเดือนสิงหาคมนี้นะครับถือว่ามีความพิเศษมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่ามีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนกันไม่มากแต่ว่ามีดาวสำคัญดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดของทุกชีวิตเป็นดาวที่มีพลังงานสูงที่สุดจะมีการย้ายราศีเข้าเรือนตัวเองและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเกิดความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอย่างมากเลยแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะชาร์จพลังให้กับดาวทุกดวงนะแล้วประกอบกับจังหวะนี้ดาวเสาร์ประธานแห่งความทุกข์ยากเหนื่อยยากเดินถอยหลังอยู่อ่อนกำลังลงนะแล้วพอดาวอาทิตย์ชาร์จพลังให้กับดาวทุกดวงมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ดีให้กับดาวทุกดวงเลยนะครับโดยวันที่สองสิงหาดาวศุกร์เป็นตัวแทนแห่งความสุขเป็นตัวแทนแห่งการเงินมีการเสิร์ชเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะครับเสร็จแล้วก็สิบสามสิงหาดาวเกตนะดาวเกตนี่ก็จะเป็นตัวแทนของจิตญาณพิเศษต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆจะมีการย้ายราศีนะครับ วันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวอาทิตย์เนี่ยแหละครับย้ายราศีแล้วได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะส่งผลโดยตรงเลยกับดวงเมืองดวงโลกซึ่งจังหวะตอนเนี้ยดวงเมืองนะครับในประเทศไทยก็ยังมีความวุ่นวายโลกก็มีความวุ่นวายมีภาวะสงครามอะไรต่างๆดาวอาทิตย์พอมีกำลังมากก็จะส่งกำลัง มีความร้อนระอุมากขึ้นมันอาจจะเป็นปัญหาภัยธรรมชาติปัญหาสงครามขยายตัวปัญหาการเมืองมีความวุ่นวายเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นลักษณะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นไปนะครับวันที่ยี่สิบหกสิงหา ดาวอังคารย้ายราศีนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดดาวศุกร์นะเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วในเดือนนี้เนี่ยดาวศุกร์จะย้ายสองราศีเลยนะครับและตอนนี้นะครับอาจารย์ได้เตรียมฤกษ์มงคลประจำเดือนเอาไว้ให้ทุกเดือนเลยใครที่สนใจเกี่ยวกับฤกษ์มงคลไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์ลงเสาเอกเสาโท ฤกษ์จะไปสมัครงานฤกษ์สอบแข่งขันต่างๆการสู่ของานมั่นแต่งงานอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นฤกษ์นำพระเข้าบ้านเข้าบริษัทอย่างนี้นะไปเริ่มงานกันหรือว่าเป็นฤกษ์ทำบุญบ้านทำบุญบริษัทอาจารย์ทำไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต นะครับเข้าไปดูกันได้หรือใครสนใจด้านวัตถุมงคลอยากจะปลุกเสกวัตถุมงคลของตัวเองวันไหนเป็นวันดีเหมาะสมมีกำลังมากหรือมหายันมนตาของอาจารย์ต่างๆนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้ครบถ้วนนะครับอยู่ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต เนี่ยนะครับและในเว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นการรวบรวมความรู้ สิ่งที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดไปรวมถึงไลฟ์สดต่างๆแล้วก็โหราศาสตร์น่ารู้เรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆนะครับมารวบรวมไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสืบค้นข้อมูลเข้ามาหาข้อมูลกันได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนใครที่มีความกังวลเรื่องดวงเมืองดวงโลกหรือดวงตัวเองนะครับเนื่องจากว่า คลิปแต่ละคลิปที่อาจารย์ทำเนี่ยเป็นดาวจรดาวจรคือดาวที่เคลื่อนที่จริงๆบนท้องฟ้ายังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะครับฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าดวงของเราจะเป็นยังไงอย่างนี้นะครับหรือดวงครึ่งปีหลังเนี่ยตอนนี้อาจารย์ก็มีดูดวงครึ่งปีหลังให้ด้วยนะครับใครสนใจที่อยากจะดูดวงตัวเองจริงๆว่าเมื่อดาวมีการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมันมีผลกระทบกับเรายังไงบ้างอันนี้ก็ต้องมาดูดวงส่วนตัวกันนะครับ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะดาวเสาร์ประธานแห่งความบาปเคราะห์ประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลังสี่เดือนตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสี่พฤศจิกายนจะใช้โอกาสนี้ยังไงให้เดินให้ถูกทางแก้ไขปัญหาอุปสรรคช่วงชิงจังหวะและโอกาสให้รอดพ้นจากอุปสรรคความเหนื่อยยากเปลี่ยนแปลงชีวิตให้รุ่งเรือง และดาวพฤหัสประธานแห่งความดีงามความสุขความเจริญของชีวิตจะเริ่มเดินถอยหลังตั้งแต่สามตุลาคมถึงสิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดจะปรับตัวอย่างไรให้เกิดผลกับดวงชะตาแบบก้าวกระโดดตรวจดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำทุกปัญหามีทางออกอย่ารอช้าอย่าปล่อยให้ปัญหารุกลามใหญ่โตจนแก้ไม่ได้ ดูดวงครึ่งปีหลังกับอาจารย์กฤษณะ ลัคนาเมษสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ชาวลัคนาเมษนะครับดาวประจำตัวคือดาวอังคารตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยดาวประจำตัวยังได้เกณฑ์เป็นราชาโชคถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวประธานแห่งความสุขความเจริญก็คือดาวพฤหัสแล้วได้เกณฑ์เป็นคู่สมพลกันด้วยถือว่าช่วงนี้ชีวิตชาวลัคนาเมษเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองดีมีชีวิตที่ดีมีกำลังจิตกำลังใจแล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใหม่ของชีวิตที่ดีทีเดียวนะครับ ตั้งแต่วันที่สองสิงหาดาวศุกร์ เป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นตัวแทนแห่งความสุขความเจริญนะเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเข้าสู่เรือนปุตตะนะปุตตะก็หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์โครงการต่างๆมันก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะครับได้มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆทิศทางใหม่บางคนมีโอกาสต้องลงทุนบางคนต้องใช้จ่ายเพื่ออนาคตบางคนทำอะไรอยากจะเริ่มต้นก็เป็นการสตาร์ทไปอย่างเงี้ยนะครับถือว่าจะเป็นไปด้วยดีวันที่สิบสามสิงหาคมเนี่ยมีดาวพระเกตจะมีการย้ายราศีเข้าสู่เรือนสุภะสุภะก็หมายถึงความสุขความเจริญความบริบูรณ์ของเรา ดาวพระเกตย้ายเข้าไปก็เกิดการกระตุ้นนะเกิดการกระตุ้นเป็นผลดีจะส่งให้เรื่องของทรัพย์สินเรื่องของการลงหลักปักฐานเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระดับชีวิตนะส่งกำลังดีทีเดียวแล้วก็สัมพันธ์กับดาวศุกร์คือเจ้าเรือนการเงินด้วยแต่มีนิดนึงก็คือดาวเกตเนี่ยก็จะไปเร่งปฏิกิริยาแบบนี้นะครับฉะนั้นบางครั้งบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าก่อนจะไปสู่ความสุขความสำเร็จอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงหรือบางคนมีเรื่องจุกจิกกวนใจมีเรื่องอะไรที่ต้องไปแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วก็จะสำเร็จสมปรารถนาด้วยบุญกุศลหนุนนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเกื้อกูลอย่างนี้นะครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สิบเอ็ด เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนคาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ทำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ Line at Open Down
พอวันที่ สิบเจ็ด สิงหาตรงนี้สำคัญมากเลย ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตเลย ย้ายเข้าสู่เรือนตัวเองนะแล้วได้เกณฑ์เป็นเกษตราธิบดีด้วย แล้วเข้าสู่เรือนปุตตะ ปุตตะหมายถึงการเริ่มต้นโครงการโปรเจกต์หมายถึงอะไรต่างๆที่สนุกสนานก็ได้นะครับ แล้วพอย้ายเข้าไป ไปร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วเป็นคู่สมพลกันด้วยโอ้โหอันนี้ดีมากเลยหลังกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการลงหลักปักฐานเป็นการสร้างทิศทางใหม่ของชีวิตบางคนมีอาชีพเสริมรายได้เสริมบางคนมีทรัพย์สินใหม่บางคนมีโอกาสได้งานใหม่นะนำพาสู่ความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญนะครับ มีโชคจากการเสี่ยงโชคด้วยนะโดดเด่นมากๆเลยฉะนั้นเตรียมตัวกันดีๆยี่สิบหกสิงหาคมดาวประจำตัวก็คือดาวอังคาร ย้ายราศีนะครับเข้าสู่เรือนสัจจะสัจจะหมายถึงการติดต่อการสื่อสารการเจรจาญาติพี่น้องตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยจะต้องประสานต้องดีลต้องเจรจาต้องคุยกับญาติพี่น้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันหรือร่วมประชุมกันอะไรต่างๆนะครับต้องมีการจัดการสิ่งต่างๆให้ลงตัวมีการสื่อสารมากขึ้นในช่วงปลายเดือนนะครับ ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมดาวพระศุกร์เสิร์ชอีกครั้งหนึ่งเสิร์ชคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยนะโคจรเข้าสู่เรือนอริตรงเนี้ย ระวังการสื่อสารนะการประสานงานอาจจะไม่เป็นไปตามแผนแผนที่วางเอาไว้อะไรมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนก็แนะนำว่าให้ทำอะไรก็รอบคอบรัดกุมเข้าไว้นะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ หก หนึ่ง สาม เก้า ห้า
ไขรหัสชีวิตพลิกชะตารวยด้วยเลขบัตรประชาชน ศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงที่จะช่วยไขความลับและแก้ไขปัญหาเคลียร์ให้ตรงจุด ช่วยให้คุณมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้อย่างแม่นยำ เราต้องยอมรับว่าปัญหาที่ต้องพบเจอในปัจจุบันเกิดจากกรรมที่กระทำมาในอดีต แล้วจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถร่วงรู้กรรมในอดีตชาติ และแก้ไขให้ตรงจุด เพื่อการอโหสิกรรม ล่วงรู้อดีต เพื่อแก้ไขปัจจุบัน และวางแผนอนาคตใหม่ สู่เส้นทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ ไขรหัสลับจากจักรวาล ตรวจแก้ไขกรรมในอดีตชาติ ด้วยศาสตร์วิชาลี้ลับขั้นสูงกับอาจารย์กฤษณะ สนใจติดต่อได้ที่ Line at opendown
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ เมื่อเข้ามาชมคลิปกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะใครมีคำถามอะไรนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์อาจารย์มีกลุ่ม Open Chat ทำลิงก์เอาไว้อยู่ใต้คลิปนี้ก็เข้าไปที่ลิงก์คลิกลิงก์เข้ามาคุยกันได้หรืออยากรู้จักอาจารย์มากขึ้นนะครับไปดูข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ